ไหนพี่เจ หูอยู่ไหนหู หูเก่งมาก ไหนพี่เจ หูอยู่ไหนหู หูเก่งมาก ไหนพี่เจ
เอาชี้พี่เจยกมือขึ้น
เออยกแล้วบอก
คือหน้าตาของคนเพิ่งตื่นนอนนะครับ เอ้ยคนเอ้ย พี่เจก็มาเฉย ไหนหน้าอยู่ไหน
คุณพ่อก็คือเย็นมากเลยนะครับ หลังจากที่มาถึงเมื่อวานนี้ก็ฝนตกทั้งวันนะครับ เลยไม่ได้อัปเดตอะไรเลยเมื่อวานคืออยู่แต่บ้าน เพราะว่าเราไม่กล้าพาเด็กออกมานะฮะกลัวว่าเดี๋ยวเขาจะป่วย แต่วันนี้อากาศแจ่มใสครับพี่เจ ไหนพี่เจบ้าง เยอะ อ้าวทำไมร้องอะครับ คนเก่ง ไปเร็วเดินไปเร็ว ตอนนี้คือต้องเอาลูกให้คุณแม่ดูไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณพ่อไปปรากฏหน้าเห็นก็คือ
ตอนนี้เป็นกลายว่า
เจง่วงยัง ง่วงยัง โอ้โห สลับกันดูแลนะครับ นี่
วันนี้เป็นพระพี่เลี้ยง
คุณพระพี่ลี
อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ย record อยู่ใช่ไหม
ใช่ เป็นไงล่ะคุณหลานตื่นแล้วอยากกินกับป๊าป๊าไหมครับ
ช่วยป๊าป๊ากินข้าวก่อนนะลูก
เออ
แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าพากลับบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เก้งๆนะครับคืนนี้
เออตื่นมาแล้วยิ้มหวานด้วย
วันนี้ วันนี้หมดวันแล้วครับ
อ่ะ
อืม
เพิ่งจะได้กินข้าวเนี่ยเนาะ
มันจะไม่เจอยกมือขึ้น
เออยกแล้วบอก